สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับธงชัยโฮมเซอร์วิสนะครับ วันนี้เรามาบริการล้างถังเครื่องซักผ้านะครับผม อันนี้เคสลูกค้าที่ใช้งานมาแล้วค่อนข้างหลายปีครับ ไม่เคย ได้รับบริการล้างถังนะครับครับผม หลังจากที่ได้แนะนำนะครับ ก็ลูกค้าก็ ยินดีที่จะล้างนะครับผม ตัวนี้เป็นของ โตชิบ้านะครับ โตชิบ้าอินเวอร์เตอร์นะครับ โตชิบ้าอินเวอร์เตอร์นะครับผมครับขนาด 12 กิโลนะครับ ครับ ตัวนี้ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ไม่เคยล้างนะครับผม ครับ ก็ โอเคครับ เดี๋ยวก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการถอดชิ้นส่วนล้างนะครับผมโอเคครับ ตัวนี้ก็เริ่มถอดแล้วครับ อันนี้ก็จะสภาพนะฮะลูกค้าไม่เคยล้างนะครับ น่าจะใช้มา นานพอสมควรนะครับ นี่กำลังไล่ถอดเป็นชิ้นๆอยู่ครับนี่ข้างในนะครับ ครับ ข้างในก็จะมีคราบสกปรกนะครับ แล้วก็จะไล่ถอดนะครับวันนี้ได้ถอดมาส่วนหนึ่งนะครับ ก็เลย ตัวนี้จะเป็นจานซักนะครับสภาพจานซักนะครับ แนะนำให้ ถอดล้างทุกๆ 6 เดือนหรือ 1 ปีถ้าใช้บ่อยนะครับ โตชิบ้าบางทีมัน น็อตมันจะเป็นสนิมนะครับ ไม่ค่อยได้ถอดครับ พวกน็อตพวกอะไรนะครับ มันจะเป็นสนิมนะครับ มันจะถอดไม่ออกนะฮะน็อตจะขาดนะครับ ต้องพยายามถอด อยู่ ทุกๆ ตอนนั้นสนิมกินแล้วครับ หัวเสียแล้วฮะ หัวเสียหมดทุกตัวนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมีขั้นตอนเอาออก โอเค ครับ น็อต4ตัวนี้นะครับ ไม่ค่อยได้ถอดเลยนะครับ หัวเสียนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมีวิธีเอาออกนะไม่งั้นจะล้างถังไม่สะอาดนะครับผม น็อต4ตัวนี้อาจจะต้องได้เปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่าบริษัทเขาใช้เป็นน็อต เป็นเหล็กนะครับ แต่ว่าที่ผมจะเปลี่ยนให้ลูกค้า ต้องเป็นน็อตสแตนเลสนะครับผม4ตัวนี้นะครับ เพราะว่าหัวมันสนิมกิน หมดแล้วนะครับ หัว ค่อนข้างเป็นสนิมครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน็อตใหม่นะครับ เป็นน็อตสแตนเลสนะครับผม หลังจากที่ล้างเสร็จนะครับ เพราะว่าหัวมัน กร่อนหมดแล้วครับ มันเป็นสนิมนะครับ เพราะว่ามันเป็น เหล็กนะครับ หัวมันจะเป็นเบอร์10นะครับ แต่ว่ามันถูกตัดก่อนไป ใช้คลิปล็อกในการจับ หมุนออกนะครับ บางตัวนี่ขันไม่ออกต้องขาดเลยนะครับ เนื่องจากไม่ค่อยได้ ให้ช่างถอด ล้างถังนะครับ ออกลำบากนิดนึง เดี๋ยวนี้ ออกหมดแล้วนะครับ <coughs> นี่ก็จะเอาถังออกนะครับ ดูสภาพใช้มาค่อนข้างหลายปีนะครับ ตู้นี้นะครับ ไม่เคยถอดเลยนะครับ ไม่เคยถอดล้าง ไม่เคยถอดเลยนะครับ นี่คือสภาพ โดยรวมนะครับ ที่ไม่เคยถอดให้ช่างล้างเลยนะครับ สภาพก็ อย่างที่เห็นนะครับ แล้วเราก็จะถอด ออกหมด ครับ ทุกส่วนนะครับ จะถอดออกหมดนะครับ แยกชิ้นส่วนออกนะครับ อันนี้คือถังเป็นถังอุ้มน้ำชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะ เราต้องทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าไม่เคยทำความสะอาดเลยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยว เข้าโหมดการถอดแยกชิ้นส่วนถัง ซักนะครับ ถอด ชิ้นส่วนถังซักออกนะครับ เป็นชิ้นส่วนนะครับ เพื่อจะได้ ทำความสะอาดได้ทุกซอกทุกมุมนะครับ ต้อง น้ำยาล้างถัง เห็นบอกลูกค้าใช้น้ำยาล้างถังนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่ได้ผลนะครับ สภาพอย่างที่เห็นนะครับ ต้องถอดให้ช่างถอดทำความสะอาด จะดีที่สุดนะครับ แนะนำ6 เดือนครั้งหรือ1 ปีนะครับผม ครับ แยกชิ้นส่วนออกนะครับ นี่ครับสภาพนะครับ สภาพถังไม่เคยล้างนะครับ แล้วก็เห็นบอกลูกค้าใช้น้ำยามานะครับ ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราจะทำความสะอาดออกทุกซอกทุกมุมนะครับ โอเคครับผม ก็ <coughs> จะสะอาดนะครับ โอเค สะอาดแล้วครับ เอาละ ตอนประกอบ ก็ จะยากนิดนึง ให้มัน ลงรอย มาร์ค โอเคครับเดี๋ยวยิงน็อต ขั้นตอนประกอบนะครับ เสร็จสิ้นการประกอบถังหุ้มน้ำนะครับต้องถอดหมดนี้นะครับถึงจะสะอาดนะครับ นี่นะครับสภาพนะครับ ที่เราล้างแล้วนะครับผม เราล้างทำความสะอาดตอนนี้ก็คือขั้นตอนประกอบถังเรียบร้อยนะครับ ถอดทุกชิ้นส่วนนะครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็จะประกอบนะครับ ขั้นตอนครับ เดี๋ยวเราก็จะได้หาน็อตมาใส่นะครับเป็นน็อตสแตนเลสนะครับ ครับ โอเค ก็ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับล้างถังแนะนำให้ล้างทุกๆ6เดือนหรือ1ปีนะครับผมครับ ขอบคุณที่ใช้บริการธงชัยโฮมเซอร์วิสนะครับ